แนวทางในการเลือกเซตสกิลและพรสวรรค์ของ Dark Blade หนึ่งคลาสอาชีพที่มีความโดดเด่นในเรื่องการเล่น ไม่ว่าจะเป็นตะลุยด่านผ่านเนื้อเรื่อง หรือจะลงดันมิติแดนลับ บอกเลยว่าคลาสอาชีพนี้จะมีความน่าเล่นมากๆ ยิ่งระยะเวลานาน DPS ที่เราสร้างได้ก็จะเยอะมากๆ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Go Go Muffin และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนนี้สำหรับ Dark Blade ของผมก็อยู่ที่เลเวล สิบสาม หลังจากที่เราเปลี่ยน Dark Blade มา ก็จะมีความน่าเล่นค่อนข้างเยอะ เพราะรูปแบบสกิลก็จะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะสกิล core ที่เราใช้ เราก็จะใช้เป็นลูกดอกฟันเลื่อย แต่ถ้าเราเลเวลยังน้อยอยู่ ความสามารถของสกิลก็จะปลดไปไม่ได้สูง อย่างน้อยต้องเลเวลสัก เก้าสิบ ของเลเวลสกิลนะ ถึงจะเห็นผลหรือ Dark Blade เลเวล ยี่สิบ นะครับ จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลได้เยอะเลย ด้วยความที่ว่าเราใช้สกิล core หลักเป็นลูกดอกฟันเลื่อย ความแรงของสกิลอาจจะไม่ได้มาด้วยสกิลนี้ จะอยู่ที่สกิลกลยุทธ์สกิลนี้เลยนะครับ วงแหวนสีชาติ เพราะก็จะเป็นสกิลต่อยอดของสกิล core ที่จะเพิ่มความเสียหายหรือประสิทธิภาพให้สกิลวงแหวนสีชาติ สกิลวงแหวนสีชาติจะเป็นสกิลทำ damage หลัก ยิ่งเป้าหมายมีสถานะสลายตัว แต่ละชั้นก็จะเพิ่ม damage ที่วงแหวนสีชาติสร้างขึ้นได้มากโข เมื่อเราใช้งานสกิลวงแหวนสีชาติเป็นสกิลกลยุทธ์ต่อยอดจากสกิล core แล้วสองสกิลที่เหลือก็จะเป็นสกิล support ก็จะมีสกิลก้าวข้ามขีดจำกัด เมื่อใช้ฟื้นพลังงานจนเต็มทันที และทำให้การใช้งานสกิล core ของเราไม่ใช้พลังงานในการไล่ แต่ damage จะลดลง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่จุดห้า วิด้วยกัน หลังจากที่เราใช้สกิลนี้ปุ๊บสกิล core ในการกดใช้ก็จะสามารถใช้ได้เรื่อยโดยไม่ต้องใช้พลังงาน เพราะปกติเวลาเราจะใช้พลังงานเราต้องรอให้พลังงานเต็มก่อน แต่ถ้าเรามี buff อยู่ก็จะสามารถใช้งานสกิลได้แบบต่อเนื่องนะครับปาดาวกระจายปั๊บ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 ไม่งั้นก็ต้องรอโหลดกว่าที่เราจะปาได้อีกทีนึงก็ต้องไปเป็นพักนะครับ ฉะนั้นสกิลก้าวข้ามขีดจำกัดเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งสกิลที่ดีมาก และเป็นสกิลตัวช่วยเสริมชั้นดี ถึงแม้ว่าจะลดความเสียหายที่เราสร้างก็ตาม อีกสกิลหนึ่งที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเงาปีศาจมาเยือน อันนี้จะทำการ summon เงาปีศาจมาสิงร่าง เพิ่มสกิลกลยุทธ์ damage ครั้งถัดไป และเพิ่ม crit rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่าฮิตของคุณก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ก็คือจะโดนแบบแน่นอน หลังจากที่เราใช้งานสกิลนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความแรงของวงแหวนสีชาติ จะให้เราสร้างความเสียหายวงแหวนสีชาติได้มากขึ้น โดยรวมแล้วเป็นสกิลต่อยอด และถัดมาสกิลที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเปลี่ยนทันท่วงที ทุกครั้งที่เราใช้สกิล core สี่ ครั้ง เพิ่มสกิลกลยุทธ์ damage นานถึง เจ็ด วิ ด้วยความด้วยว่าเราใช้สกิล core หลักๆอยู่แล้วทำให้สกิลกลยุทธ์หรือวงแหวนสีชาติก็จะสร้างความเสียหายได้มากขึ้น จากสกิลนี้ด้วยนะครับยิ่งเลเวลสกิลสูงขึ้นก็จะเพิ่มระยะเวลามากขึ้น ถัดมาก็จะเป็น สกิล passive ฝนหยาดน้ำค้าง อันนี้ก็จะเพิ่ม damage แบบหมู่รวมถึง damage ของเป้าหมายทั้งหมดจะเพิ่มมากขึ้นนะครับและหากมีเป้าหมายเพียงตัวเดียว damage ก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกยิ่งเลเวลสกิลสูงขึ้นความแรงในการสร้างความเสียหายก็จะสูงมากขึ้นอีกสกิลหนึ่ง Homecoming เมื่อเราใช้ลูกดอกฟันเลื่อยและวงแหวนสีชาติจะก่อให้เกิด P damage เพิ่มเติมของ damage เริ่มแรกและจะเพิ่มขั้นสลายตัวอันนี้จะเป็นสกิลช่วยเสริมของวงแหวนสีชาติได้ดีเลยถ้าเราไม่ใส่ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของสายนี้สักเท่าไหร่นะครับสกิลถัดมาก็จะเป็นอาวุธสีแดงฉานทุกๆเจ็ดครั้งการใช้ลูกดอกฟันเลื่อยจะเพิ่ม P damage และเพิ่มจำนวนสูงสุดของชั้นสลายตัวถึง สามสิบสาม ในเวลา สิบห้า วิการยิ่งมีชั้นสลายตัวยิ่งเยอะเท่าไหร่ความแรงในการใช้งานสกิลของเราก็จะยิ่งสูงเท่านั้นเลเวลสกิลสูงขึ้นก็จะเพิ่มขั้นจำนวนสลายตัวนะครับเพิ่มขึ้นอีกสกิลหนึ่งจะขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนแบบแรกนะครับก็จะเป็นเคียวเงาอันนี้จะทำ damage ด้วยสกิลกลยุทธ์สร้าง P damage เพิ่มเติมถือได้ว่าเป็นหนึ่งความแรงที่ช่วยเสริมได้นะครับแต่อาจจะแรงไม่มากหรืออีกกรณีหนึ่งเราสามารถไปใช้งานถนัดข้ามสายได้เมื่อทำสกิล damage บางประเภทจะเพิ่ม damage ของสกิลอื่นๆนานหนึ่งวิ buff ที่สร้างโดยสกิลประเภทที่แตกต่างกันซ้อนทับได้นะครับเผื่อเราจะไปใช้อันนี้ก็สามารถใช้ได้ขึ้นอยู่กับเราจะเล่นได้สองแบบหลักๆเลยก็คือเปลี่ยนเคียวเงาออกแล้วไปใช้ถนัดข้ามสายนี่ก็จะเป็นการเซตสกิลนะครับส่วนในเรื่องพรสวรรค์เราจะเลือกเป็นศิลป์แห่งขนนกและไปทางสายซ้ายล้วนก็ได้นะครับเพราะนี้ก็จะได้พลังอันล้นหลามเมื่อเริ่มต่อสู้ สิบสอง วิถ้าเป้าหมายมีสลายตัวจะเพิ่มจำนวนชั้นของสลายตัวนะครับแล้วก็จะมีสกิลกลยุทธ์เมื่อเริ่มต่อสู้ สามสิบ วิเพิ่มสกิลกลยุทธ์ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไปทางนี้อีกนะครับวงแหวนสีชาติจะติด critical แน่นอนแต่ damage cri จะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของค่า cri rate ก็จะเพิ่ม damage ของวงแหวนสีชาติขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่ง cri เยอะความแรงของสกิลนี้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นแต่แลกมากับ damage cri ก็จะหายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ไปทางด้านซ้ายอีกนะครับเพื่อที่เราจะไปเอาหนามทะลุเอาเมื่อวงแหวนสีชาติโจมตีติด critical แต่เพิกเฉย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ def ศัตรูก็เป็นผลต่อยอดจากอันนี้หลังจากที่เราติด cri เรียบร้อยแล้วแล้วพรสวรรค์อีกอันนึงเราก็จะใช้เป็นภาระบ้าคลั่งเพื่อไปเพิ่มโอกาสติด cri เพิ่มอัตรา cri พวกนี้และจะสามารถปล่อยครอบงำได้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมและไปตามต่อด้วยเมื่อทำการโจมตีติด critical จะเพิ่ม damage ของการโจมตีครั้งนี้เพิ่มขึ้นนะครับความแรงของสกิลก็จะเพิ่มขึ้นจากตรงนี้หรือเราจะเล่นแบบเราไม่ไปสุดทางก็ได้นะเราจะไม่เอาเพิกเฉยต่อ def ของเป้าหมายเราก็จะเลือกมาอัพทางด้านซ้ายแล้วไปต่อทางด้านซ้ายกลเม็ดกลยุทธ์แล้วไปต่อวงแหวนระเบิดเพื่อเอาค่า cri แล้วมาใช้เมื่อสลายตัวสร้าง damage มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มจำนวนชั้นของสลายตัวต่อเป้าหมายอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บการสลายตัวชั้นของเป้าหมายได้ไวมากขึ้นเราจะได้มาเน้นอัพการฟื้นฟูพลังงานจากตรงนี้นะครับเลือกเป็นแอนตี้วีการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น เราจะสับ skill core ได้ไวมากขึ้น ซึ่งนี่ก็จะขึ้นอยู่กับเราเลย ถ้าไปสุดสายการเล่นสายนี้ก็จะง่ายมากขึ้น แต่ช่วงแรกก็จะเล่นไปทางสายซ้ายก่อนก็จะง่ายมากกว่า และในส่วนของการทำ orb หรือการหาค่า status เราก็ควรที่ต้องใช้เป็นหาทักษะนะครับ ก็จะช่วยได้ง่าย เพราะเมื่อเราสร้าง damage จะมีโอกาสในการ trigger ทักษะทำให้ damage นั้นเพิกเฉย def ของเป้าหมาย ยิ่งทักษะเยอะก็จะยิ่งดี อันนี้จะไปต่อยอดกับพรสวรรค์ที่เราจะอัพอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาเพิกเฉยก็ได้ และด้วยความที่ว่าชุดเซตอุปกรณ์ขั้นสูง ประดับเราจะได้ออฟเป็น mastery เพิ่มขึ้น อันนี้จะมีผลกับโบนัสเปอร์เซ็นต์เมื่อทำ damage คลาส Dark Blade เราอาจจะไม่ได้เล่น เอส พี ดี เราจะเน้นไปทางทักษะกับ mastery มากกว่า แล้วก็แน่นอนนะครับก็ควรที่ต้องมีพลังโจมตีสูงๆเข้าไว้ ก็จะช่วยได้เยอะมากๆ ในส่วนของเมโลมอนเมโลมอนอันนี้เลือกใช้ได้นะครับว่าเราจะใช้เป็นสุนัขปีศาจต่อ หรือจะเปลี่ยนไปใช้ม้าเขาน้ำแข็ง เพราะว่าม้าเขาน้ำแข็งเราจะได้เพิ่ม damage critical ในส่วนของที่ลดลงไปจากการอัพพรสวรรค์ตัวนี้ก็จะมาทดแทน แล้วก็ยังเพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้น เพราะยิ่งมี critical เยอะเขาจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น แต่มันเพิ่มให้น้อยนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นผลดังนั้นเราก็ใช้เป็นสุนัขปีศาจไปก่อน ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ และในส่วนของพวกทักษะเสริมเพิ่มเติม เราอาจจะไม่ได้ใช้พวกนี้ถ้า level skill ของเราไม่ได้สูงมากพอ ถ้า level skill สูงเราก็ใช้ไปได้นะครับ แต่ถ้า level skill ไม่สูง เราก็เปลี่ยนไปใช้แค่สีฟ้าก่อนก็ได้ ก็จะมีที่เชียร์หรือที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เพิ่มทักษะ boost ทักษะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้า ถ้าเราอัพเลเวลสิบ แล้ว อีกอันหนึงก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี ห้าจุดห้า นะครับ แต่ส่วนถ้าเราจะเล่นแบบเนื้อเรื่องเราก็ไปใส่ตัวนี้ก็ได้ น้องหมาจะมีผล quest หลักเพิ่ม Attack ของพันธมิตรเพิ่มขึ้น แต่เราจะเพิ่ม Attack ของตัวเองก็เพิ่มจากตรงนี้นะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพเลเวลสิบ สีฟ้าถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะ แล้วค่อยไปหาพวกการสร้างท่าของเมโลมอนก็จะเป็นเพิ่มทักษะใส่ไปทางทักษะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะดีมาก หรือจะเป็นทักษะกับ mastery ก็ได้นะครับ เพราะว่าค่าคีด้วยความที่ว่า skill ของเราติดคีแน่นอน เราก็ไม่ต้องเป็นต้องใช้คีแต่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะมีพวกทักษะมากน้อยขนาดไหน แต่ให้เน้นไปทางทักษะจะช่วยได้และตอบโจทย์มากๆ เขาจะไปสุดสายในช่วง Dark Blade อย่างว่านะครับหลังจากที่เราเป็น Dark Blade และผ่านในเรื่องมาจนถึง สิบเก้าขีดหนึ่งเราก็จะสามารถมีสัตว์พาหนะ อันนี้ถือได้ว่าเป็นตัวช่วยเสริมชั้นดีเลย ในกรณีที่เรามีหมา เขาจะสามารถสร้างความเสียหายได้สูงมากนะครับในการเคลียร์มอนแต่ละ wave หรือเราจะใช้เป็นไก่ก็จะสร้าง damage เช่นกัน แต่หมารู้สึกว่าจะสร้างได้แรงกว่า แต่พวกนี้ก็จะบวกพวกทักษะเสริม หรือค่าอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราได้ตัวไหนมา แต่ในส่วนของการที่เราจะตั้งเป็นตัวละครหลักว่าเราจะเอา damage จาก monster หรือจะเอา damage จากตัวเรานะครับบางตัวก็จะเพิ่มพวก damage บางตัวก็จะเพิ่มพวก attack ให้เวลาเคลียร์มอนในแต่ละ wave อย่างอันนี้นะครับพอไปถึงด่านปุ๊บเห็นไหมไก่หรือหมาป่านะครับก็จะช่วยโจมตีความแรงของ skill หมาป่าและไก่เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ แรงมากแรงมากแรงจริง ฉะนั้นการเคลียร์ด่านพวกนี้อาจจะไม่ได้ติดอะไรมาก แต่การสู้ด่านพวกการทำ damage มิติแดนลับ หรือการทดสอบการท้าทาย การล่าค่าหัวหรืออื่นๆ และการเล่นในช่วง Dark Blade ก็จะเหมาะไปทางการที่เราต้องหาอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ยิ่งเรามีอุปกรณ์ขั้นสูง ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการโจมตีได้สูงมากนะ เพราะเราสามารถอัพไปได้จนถึงขั้น สิบห้า เลยอ่ะเดี๋ยวลองมาดู damage จากการผ่านด่านดูหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ความแรงก็ wave แรกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับไก่นะไก่ซะส่วนมากไก่จะสร้างความเสียหายได้แรงกว่าตัวละครของเราอีกนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเวลาเราไปตีบอสใช่ไหมไก่อาจจะไม่ค่อยเห็นผล เราจะเห็นผลในเรื่อง skill พวกนี้มากกว่านะครับ ว่าเราจะใช้อะไร buff แบบไหนนะแต่สายนี้ต้องเน้นไปทางเก็บ stack นะครับ ต้องมี stack สลายตัวก่อน ยิ่งเยอะก็จะสร้างความเสียหายของ skill นี้ได้แรงมากขึ้นเดี๋ยวลองดูนะครับ หลังจากที่เราปลุกพลังเรียบร้อยแล้ว ปลุกพลัง skill ปาดปึ๊บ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 นี่เห็นไหมมันจะแรงช่วงต้นนะครับ ผ่อนช่วงกลาง จนถึงปลาย แล้วก็จะแรงใหม่ หลังจากที่เรา buff ชาร์จฟึบฟึบฟึบแต่ต้องลดระยะเวลาของ skill พวกนี้ก่อนนะครับ ช่วงเลเวล เก้าสิบ จะเห็นผลมากกว่านี้ ดูเขามีสลายอยู่นะ ชึบชึบอืม เปิดเคลียร์สลายไป แล้วก็เก็บสลายใหม่ ยิ่งสลายมีหลายขั้น ก็จะสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้น ให้ดูประมาณนี้นะครับในการ set skill อย่าลืมไปทำกันนะสำหรับ Dark Blade part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ โหดเกิน